สวัสดีค่ะ สวัสดีนะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาต่อหุ้นไทยเย็น หุ้นไทยเย็นค่ะ หุ้นไทยเย็นวันนี้นะคะ ให้หุ้นไทยเย็นนะคะ10บนนะคะ 9 7 6 2 3 ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เด่นมากมาย เด่นมากมายวันนี้ 9 7 6 9 7 2 ค่ะ ก็ 2 กับ 6 นะคะ ก็เด่น 2 กับ 6 นะคะ ตัวนี้ 2 กับ 6 ฟันไปเลย ฟัน 6 นะคะ ฟัน 6 นะคะ ตัวนี้ จัด 6 นะคะ จับเด่นให้นะคะ 6 2 6 3 6 7 6 9 ค่ะ 9 7 นะคะ 2 2 7 ค่ะ 2 3 นะคะ 2 7 2 3 แล้วก็ 9 2 9 3 ค่ะ 93 นะคะ 92 ตามนี้เลยค่ะ เด่นๆนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิด ตัวนี้จะทำเพื่อเป็นแนวทาง แนวทางตัวเลขนะคะ แนวทางตัวเลขค่ะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขในการเสี่ยงนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ตัวนี้ 3 ตัวก็จัดไปเลย 976 972 นะคะ หรือไม่ก็ 623 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ 976 972 ค่ะ เด่นมากมาย 6 6 2 นะคะ ฟัน 6 นะคะ นะ10บนเรายังแม่นอยู่นะคะ เจาะก็ไม่มานะคะไทยเที่ยงไทยบ่ายเจาะเฉียดวิบวิวมาแต่10บนนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ผิดถูกเป็นของคู่กันไม่ผิดก็ถูกนะคะ ตามสูตรนะคะ หุ้นไทยเย็นนะคะ หวยหุ้นนี่เป็นสูตรนะคะ เราจะเน้น10บนนะคะ เด่นนะคะ10บนนะคะ ถ้าไม่มาวินกันก็ได้10บนนะคะ สายลูดได้สายลูดได้นะคะ จัดเด่นๆก็มาเด่นนะคะ8กับ1ก็มานะคะ8กับ1มาเที่ยงไทยบ่ายเลยนะคะ วันนี้เด่นๆชนอยู่ที่6กับ2นะคะ มาดูกันนะคะ ว่าจะมาไหม6กับ2ค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะ บ๊ายบาย